การเก็บส้มก็ค่อยๆนะครับผมค่อยๆเลือกลูกที่ สุกแล้วนะครับผมค่อยๆค่อยๆเด็ดนะครับ นี่ครับ มันจะไม่แตกนะครับผมตรงขั้วถ้า เปลือกตรงนี้แตกนะครับเราเข้าไปที่ ลงที่เขาคัดส้มนะครับผมเขาก็จะเอาโยนทิ้งนะครับ จะต้องทำให้จุกตรงนี้นะครับ ไม่แตกนะครับผมให้เปลือกไม่แตกนะครับผมเดี๋ยวดูอีกครั้งนะครับผมเนี่ย นะครับเนี่ยค่อยๆบิดลงมาแบบนี้นะครับ ครับดกมากๆเลยครับผม พอดีกับเจ้าของสวนมานะครับผมเพื่อนกันครับเข้ามาแล้วครับผมนี่ฮะ มีแต่สาวๆนะผม เข้ามาเก็บส้มไปกินนะครับ ก่อนที่ทางพ่อค้าเขาจะมารับซื้อนะครับ ก็มาเก็บก่อนเอาไปรับประทานก่อนเอาไปกินก่อนนะครับ แบบนี้นะครับผม นะฮะ ค่อยๆ แบบนี้นะครับผมนี่ฮะไม่แตกนะครับผม สวยงามเลยครับผมสวนส้ม เดี๋ยวจะพาไปดู บรรยากาศรอบๆสวนส้มนะครับผม พาไปชมบรรยากาศนะครับ เดินลงมานิดหน่อยเพราะว่ามันเป็น เชิงเขานะครับก็จะสูงชันนิดนึง แต่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ นะครับ มีลำธารสวยงามนะครับผม นะครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูตรง ที่ทางข้ามลำธารนะครับผมลำห้วยนะครับ ช่วงนี้ยังเป็นเดือน ธันวานะผม กำลังย่างเข้าสู่เดือนธันวานะครับน้ำก็ยังมีเยอะอยู่เดี๋ยวถ้าประมาณสัก กุมภามีนานะครับน้ำก็จะเริ่มแห้งแล้วนะครับผม นะครับ บรรยากาศดีมากๆนะครับผม ตรงนี้เป็นสวนลองกองนะครับของเพื่อนเหมือนกันครับผมแถวนี้ก็เป็นสวนลองกองของเพื่อนนะครับ บรรยากาศลำธารนะครับผมสวยงามครับ น่าเที่ยวเล่นนะครับผม พอถึงหน้าแล้งนะครับเราก็มาเที่ยวเล่นน้ำได้มีน้ำตก เคยมานั่งถ่ายคลิปอยู่ตรงนี้อยู่ครับผม นี่ฮะ บรรยากาศดีมากๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลำธารเป็นลำห้วยนะ ส่วนข้างๆก็จะเป็นสวนของ เกษตรกรนะครับ ก็จะปลูกหลายอย่างนะผมปลูกทั้งลองกอง มีส้มมีลำไย มียางพาราด้วยครับผม นะครับผมเจ้าของสวน เพื่อนกันครับเข้ามาแล้วครับผม เมื่อกี้ก็ บอกเพื่อนว่าจะมาถ่ายคลิปนะครับเขาก็จะมาเก็บ ส้มด้วยนะผมก็เลย มาเข้ามาทีหลังหน่อย ผมก็มาถ่าย เก็บบรรยากาศนะครับ เดินขึ้นเขาสูงชันนะครับผม มีแต่สาวๆสนุกกันใหญ่นะครับผม เลือกเก็บได้สนุกสนาน สบายๆนะครับ เก็บให้หมดเลย
เก็บให้ลุงด้วย โจกูหาลุงอ่ะ
น่านอกรรม
ใช่ค่ะอร่อยมากเลย
โอเค อร่อยเหรอ
แม่เก็บหมดต้นแล้ว จริงๆนะ วนไปแล้ววนกลับมา
เหนื่อยเดินขึ้นเขา ดกมากๆครับนี่ดูแต่ละต้น
นี่ สวยๆ แต่ ยังสุกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนี่ยเสียดายข้างล่างนี่มีไม่กี่ลูกอ่ะ
อันนี้ต้นเล็ก
ลองชิมสักลูกไหมคะ
ๆต้นนี้มีอยู่2ลูก
สามลูก
3-4 ลูกครับ
เอ๊ะ เอาแอดมินชิมหน่อยแอดมิน
<laughs> ขอบคุณครับ
อร่อยอร่อย ยิ่งใส่รองเท้านี่มาโคตรลื่นกว่าเดิม
ส้มสายน้ำผึ้งนะครับ
ส้มสีทอง
สีทองนะครับ
แมงเจาะ ลองกองไม่ออกลูกเหรอ โอ้ยหมดบ้านแล้ว
กินหมดแล้ว ไม่ทันได้กินหรอก
นี่ปีหน้าเอาใหม่เดี๋ยวเอา
หวานครับอร่อยครับ
โอ้ดูต้นนู้นโคตรใหญ่เลย เนี่ยฝั่งนี้ไม่ค่อยติดลูกอ่ะ
ฝั่งนี้ไม่ค่อยได้แดดไง แดดมันจะมาช่วงบ่าย ช่วงเช้าแดดมันจะรับ ทิวไม้นะครับผมยอดเขาไป
ลูกเลยอ่ะ สวยแต่ไม่ติดลูกอ่ะ อ๋อลูกนี้มันเน่า แมงเจาะป่ะ พอแล้วน่ะแบกพอหรือยังแบกไหวไหม แบกพอแล้ว
เดี๋ยวไปชมต้นนี้ดีกว่าดกมากๆเลยครับ
โอ้โหโคตรเปรี้ยวเลย อันนี้มันเป็นแมงมันเจาะไหม
ดกจนถึงพื้นเลยครับ ก็ดกมากๆเลยครับ
ล่าสุดนี้แม่
เดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณมากครับ ที่มาชมให้กำลังใจนะครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม
นะไม่มีที่ใส่